อยู่ไฟแนนซ์ตอนนั้น ปรากฏว่าผมมีงานต่อนะผมเพิ่งมาออกจากงานไม่ได้ทำงานจริงๆก็ไม่ 6-7 ปี เลยละ 7-8 เกือบ10 ปีละ แต่ว่าประเด็นใหญ่อยู่ตรงนี้ครับว่า ออกจากงานมาเนี่ย ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินละ นะ แต่ออกมาวันแรกๆช็อก กูจะทำยังไงว่าตื่นเช้าขึ้นมาแต่ก่อนเนี่ย มาถึงก็ เอาเลยแม่บ้านกาแฟมาแม่บ้านมันก็แม่บ้านที่บริษัทใช่ไหมเราเป็นผู้บริหารก็จะมีคนชงกาแฟมาใช่ไหมเราก็เริ่มเลยผู้บริหารที่ดี นะของที่บ้านที่เองต้องการใช้อะไรก็เดี๋ยวนี่ จ่ายเงินค่า โทรศัพท์ เอาคนรถจัดการไปนะแม่บ้านชงกาแฟ ไอ้นี่เลขาไปทำงานส่วนตัวหลายๆอย่างเราไม่ต้องทำเองเราไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกใช่ไหม มีอะไรก็เดือดร้อนอะไรก็ไอ้สามคนเนี่ยเลขาคนรถแม่บ้าน จัดการไป ใช่ไหม ออกจากงานตายฮะแล้วกูจะทำยังไงว่ากาแฟจะเอาที่ไหนกิน ใช่ไหมเฮ้ยนึกถึงอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เซเว่นข้างบ้านมีเว้ยใช่ไหม ชงกาแฟสดด้วยไปซื้อโอ้กินอร่อยจริงวะอร่อยกว่าที่บริษัทอีก ไม่กี่ตังค์ด้วยถูกๆใช่ไหม ไอ อะไรนะบินเดี๋ยวนี้บินเยอะ เดือนละเป็น10เลยอ่ะใช่ไหมโทรศัพท์3เครื่องอินเทอร์เน็ต โทรศัพท์มือถือ บัตรเครดิตอะไรเต็มเลยเดี๋ยวนี้ เฮ้ยไปไง เฮ้ยฟึบ โอ้ดีว่ามันจัดการให้เสร็จเลยจ่าย10 บาท15 บาทใช่ไหม จ่ายบิน วันหนึ่งขนาด ตอนนั้นลูกเล็กอยู่ไหนพ่อ ต้องทำการฝีมืออยากได้ดินน้ำมัน รถชิบหายดินน้ำมันเอาซื้อที่ไหนวะสมัยเด็กๆเราหาซื้อง่ายนะแต่ตอนหลังดินน้ำมันซื้อที่ไหนสมัยก่อนร้านโชห่วยเก่าๆมันจะมี เราก็สงสัยเอาซื้อที่ไหนเดี๋ยวมันต้องไปซื้อเซ็นทรัลนะเปล่าวะมันก็ไกลอ่ะพรุ่งนี้จะเอาละ เฮ้ยลองดูนะไปเซเว่นดูนี่มันมีเปล่าวะมันบอกวันอ้างว่ามัน convenience เป็นเพื่อนบ้านเรามึงขาดเหลืออะไรไปเอาที่เซเว่นได้หมด ลองดู ไปถามมีดินน้ำมันไหมมี ตกใจนะบอกเฮ้ย มันมีดินน้ำมันขายวะมันขายทำไมวะเนี่ยมันยังรู้ใจเราว่าเดี๋ยวมันต้องมีคนมาซื้อดินน้ำมัน มันมีดินน้ำมันขายนะ ผมแปลกใจมากเลยมันยังกับรู้ใจ ตอนหลังๆนี่ขาดเหลืออะไรนะถ้าด่วนๆนะไปเซเว่นน่ะ มันมีแน่ มันมี ใช่ไหมคุณทำอะไรด่วนๆเนี่ยมันมีตลอดอะเพราะมันรู้ไง มัน convenience แล้วมันเปิด24 ชั่วโมง ปีแรก ในซอยรางน้ำซึ่งแค่100 กว่าเมตรเองนะสั้นนิดเดียวมองเห็นเลยทะลุซอย หนึ่งสาขา กลางซอย ปีต่อมา เฮ้ยริมซอยมีอีกสาขาหนึ่ง แป๊บเดียวคนเต็มอีกละ อีต่อมาอีกซอยหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเปิดอีกแล้วเฮ้ย มันจะขายได้วะ ปีที่4เฮ้ย เราอยู่ซอยรางน้ำเราก็เดินมันผ่านทั่วไปหมดแต่แถวนั้นอ่ะใช่ไหมเพราะเราก็หากินเราไม่ได้ทำอาหารแล้วก็ทุกเย็นเราก็ไปหาอะไรกินตามข้างทางตามอะไร ออกกำลังแล้วก็ไปกินไปละ ซอยรางน้ำเนี่ยผู้ชายจะรู้เลย นะผู้ชายอายุเยอะหน่อยนะ จะรู้เลยว่ามี ม่านรูดโรงแรมม่านรูด 3-4 แห่งนะ ทั้งซอยเลยซอยม่านรูดทุกคนรู้กลางคืนนะสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องไปซอยรางน้ำกัน โรงแรมม่านรูด 4-5 โรง นะผู้หญิงคงไม่รู้จักนะแต่ผู้ชายรู้จักดีแล้วเราก็คิดมาตลอดว่า โรงแรมม่านรูดเนี่ยธุรกิจดีมากมีค่ามากแต่ละห้องที่ของเขาเนี่ย เพราะเป็นโรงแรมชนิดเดียวนะในโลกเนี่ย ที่สามารถมี occupancy นะ การใช้เนี่ยเกิน 100% ได้ <laughs> ส่วนใหญ่ของเขา 70% นี่ก็ถือว่าโรงแรมเต็มแล้วนะ 70-80% นี่เต็มเหยียดแล้วนะ ไอ้บ้านรูดเนี่ย 200% เพราะมันเข้ามา <laughs> มันไม่ทันข้ามคืนออกไปก่อนเดี๋ยวคนใหม่เข้ามาใหม่เปลี่ยนเวียนอย่างเงี้ย คิดดูใช้ occupancy 200% เห็นไหมดีไหมธุรกิจดีมากหมุนเวียนเร็ว2เนี่ย ไม่ต้องตกแต่งมากคุณแต่งสวยเดี๋ยวคนไม่เข้า ไฟมืดๆทึมๆมาดีละเก่าๆหน่อยคนรู้สึกอยากเข้า ใช่ไหมเพราะว่าเขารู้สึกว่าหลบปลอดภัยดีไงถ้าคุณเด่นๆนะเมื่อใครอยากเข้าแล้วใช่ไหม เราก็บอกว่าธุรกิจเนี่ยดีมากแล้วคุณรู้บอกว่าถ้าคุณมีเขาเรียกไลเซนส์นะ โอ้ขายได้นะเดี๋ยวทุกวันนี้ก็ยังขายได้ถ้าคุณมีบอกมี20-30 ห้องนี่นะคุณไปขายเลยห้องหนึ่งเป็นแสนเป็นหลายแสนเลยอะ แล้วเดี๋ยวเขาไปสร้างแล้วก็เอาไลเซนส์เนี่ยไปใช้ อยู่วันดีคืนดีนะทุบห้องไป 2-3 ห้องเลย ทุบทิ้ง ตกแต่งใหม่แล้วก็บอกเอ๊ะแปลกเว้ย เราคิดแบบธุรกิจม่านรูดนี่มันดีสุดๆแล้วนะมันจะมีอะไรดีกับธุรกิจม่านรูดวะมันยอมเอาห้องนี่ไปทำอะไรวะ มันต้องเป็นอะไรที่ดีใช่ไหมมันถึงก็ยอมทุบห้องไปทำ เดือนเดียว แป๊บเลยเซเว่นอีเลฟเว่นโอ้โหเราบอกสงสัยว่าไอ้นี่แหละแม่งธุรกิจดีกับม่านรูด ใช่ไหม ธุรกิจดีกับม่านรูด โอ้โหใช่ไหมเราก็เห็นเลยว่า มันสุดๆแล้วเราก็เริ่มสังเกตคุยใช่ไหม เราก็เห็นแต่ตาเราอะ สี่แยกเนี่ย ตอนนี้มีหนึ่งสาขาอยู่มุมหนึ่ง นะคนก็ข้ามไปซื้อไปแหละ ปีต่อมาอีกมุมหนึ่งก็ขึ้นมาอีกสาขาหนึ่ง ปีต่อมาบางทียังไม่ครบปีอีกสาขาหนึ่งก็ขึ้นมาตรงหัวมุมสี่แยก อีกปีนึงก็มาขึ้นอีกสาขาหนึ่ง 3-4 ปีขึ้นมันทุกปีปีละสาขา ต่อมา ไอ้มุมหนึ่งสาขาหนึ่งก็ไม่พอเพิ่มมาอีก สาขาหนึ่ง กลายเป็นว่าสี่แยกมุมหนึ่งก็เป็น2 ล้านอีกปีนึงก็เพิ่มอีก2 ล้าน2 ล้าน2 ล้าน มึงจะบ้าหรือวะมันจะขึ้นไปถึงไหนใช่ไหม จะมานั่งคิดดู ผมก็ชอบคุยกับคนทั่วไปหมดอะโดยเฉพาะหนุ่มๆสาวๆเนี่ยผมชอบ คุยกับเขาเนี่ยดี เพราะว่า คุยกับคนหนุ่มๆสาวๆเราจะเห็นอนาคตเราจะรู้ว่าเขาคิดยังไง ใช่ไหมเจอคนหนึ่งก็เรียนมหอการค้าก็มาบางทีมาวิ่งกับผมเนี่ยที่ซอยที่สวนซอยรางน้ำเนี่ย เขาก็บอกโอ้ย เดี๋ยวเนี่ย หอเขานี่นะหอนักศึกษานี่นะ ถ้าไม่มีเซเว่นเนี่ยตาย เพราะเด็กสมัยใหม่เนี่ยเที่ยงคืนตีหนึ่งมันจะไม่นอนหรอก จะมามันก็ทำการบ้านบ้างอะไรบ้างถามว่าไม่รู้อะแต่ถึงเวลาตีหนึ่งก็ลงมาละหาอะไรกินหาน้ำหาเบียร์บ้าบออะไร คืออยู่ไม่ได้ถ้าขาดไอ้เนี่ย ใช่ไหมเพราะมันเป็นความจำเป็นแล้วพฤติกรรมมันเปลี่ยนแล้วคนเขาอยู่กันแค่คนสองคนเขาบอกเรื่องอะไรผมจะต้องมี ครัวอย่างนู้นอย่างนี้มีตู้เย็นอะไร ขอให้มีเซเว่นอย่างเดียวเพราะมันเปิด24 ชั่วโมงคุณจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ มาถึงก็หยิบหยิบไปซื้อไปกินใช่ไหมยอมจ่ายแพงนิดหน่อย มันกลายเป็นว่าโอ้โหเว้ย ถ้ามีชุมชนมีคนสัก 4-5 พันคน มันก็ต้องมีเซเว่น แล้วมันต้องเป็นเซเว่นด้วยนะเองมีแฟมิลี่มาร์ทมีอะไรเขาก็ไม่เอา ใช่ไหม เพราะมันโดดเด่นมันเหนือกว่า เราก็คิดโอ้โหเว้ย ที่มันต้องกระจายไปทั่วอีกหน่อยเมืองไทยทั้งประเทศเนี่ยต้องมีมันหมดอะ เมื่อ 6-7 ปีก่อนเนี่ยมันยังไม่มีขนาดนี้นะมันมีอยู่ 3,000 ผมก็มองละเฮ้ย ไอ้นี่มันไม่ใช่ธรรมดา ใช่ไหมอะไรก็ตามที่มันเป็นความรู้สึกว่าคนอยากได้อยากใช้อยากอะไรนี่นะนี่คือสุดยอดธุรกิจ ใช่ไหมถ้าคุณแบบมีแรงปรารถนาผมเรียกแบบเหมือนกับว่าเฮ้ยมันถ้าขาดชั้นแล้วคุณรู้สึกนี่มันไอ้เนี่ยแสดงว่ามีค่า ใช่ไหม และธุรกิจนี้มันยังเติบโตต่อไป ใช่ไหมเพราะในเมืองไทยมันเพิ่งมีอยู่ 3,000 ญี่ปุ่นมีอยู่ 40,000 อะไรอย่างเงี้ยไต้หวันมีอยู่ 20,000 ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องคิดว่าเมืองไทยก็ต้องมีอย่างนั้นนั่นแหละเมื่อคนมีรายได้มากขึ้นมากขึ้น เขาก็ต้องมีอย่างนั้น ใช่ไหมเขาก็ต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะเพราะคนมันก็คล้ายกันหมดนั่นแหละ คนคล้ายกันหมด ใช่ไหม